สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม สาเหตุที่ต้องมาที่นี่เพราะมีข้อคำถามจากท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ว่าอยากจะรู้จักวิธีการปลูกหญ้าไทเป ซึ่งย่านนี้ไม่มีใครเชี่ยวชาญและช่ำชอง ชำนาญด้วยเอาเท่ากับพี่จอนที่อยู่ข้างๆผมนะครับ
ครับ
พี่จอนตรงนี้ชื่อไร่หญ้าไทเปใช่ไหม
ไร่หญ้าฟาร์มหญ้าไทเปมหาสารคาม
ชื่อนี้นะครับฟาร์มหญ้าไทเปมหาสารคาม
ครับ
แล้วก็ อยู่ตำบล
ท่าสองคอน
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
อำเภอเมืองครับ
หากท่านกำลังมองหาหญ้าที่จะปลูกอยู่ไม่ต้องมาหาพี่จอนที่นี่นะ
อืม
เพราะสามารถจะซื้อได้จาก TikTok
TikTok
TikTok ชื่อ TikTok ชื่อ
Shopee TikTok ชื่อ ฟาร์มหญ้าไทเปมหาสารคาม
ถ้าใครมี TikTok ไปตรงนั้นได้เลยนะครับ
อ่า
อย่างที่สองคือใน Shopee
ใน Shopee จะเป็นอีกชื่อหนึ่งจะเป็นณภาช็อปฟาร์ม ทั้ง
นภาช็อปฟาร์ม
ครับ
เป็นภาษาไทยเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษ
โอเค เดี๋ยวผมไปค้นแล้วมาแปะไว้ให้ด้วยจากตรงนี้นะครับ
ครับ
จะได้เข้าไปเลือกซื้อกันถูก ก็ เดี๋ยวจะ insert ภาพมาให้ดูด้วย พี่จอนส่งทุกวัน
ได้ ครับ
โดยปกติถ้าอยู่กรุงเทพ ใช้เวลาถ้าผมสั่งเช้าวันนี้ น่าจะได้สักประมาณพรุ่งนี้ถึงเลย
พรุ่งนี้ก็ถึงครับ ใช่เป็นคนส่งของเคอรี่ใช่
ถ้าท่านปลูกเองท่านก็จะมีงานทำในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเค คลิปในตอนนี้เราแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเราไปคุยกับพี่จอนก่อน แล้วหลังจากนั้น เราไปพบ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ แล้วก็ความเป็นมาต่างๆของเจ้าหญ้าไทเปกัน เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักอุปนิสัยในการปลูกหญ้าไทเปอย่างมีความสุขและก็เติบโตงอกงามดีนะครับ ทีนี้ถามพี่จอนว่าเป็นมายังไงถึง ได้รู้จัก หญ้าไทเปก่อน
อืมตามจริงแล้วผมยังไม่รู้จักหญ้าไทเปเลยก็คืออยากจะหาหญ้ามาปลูกหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านที่ปลูกไว้
ครับ ครับ
ทีนี้ search ใน Facebook พวกหญ้านวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นอยู่ดีๆไอ้ตัวหญ้าไทเปมันเด้งขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็เลยศึกษาดูเอ๊ะมีหญ้าแบบนี้ด้วยเหรอที่ว่าปลูกแล้วไม่ต้องตัด
ครับ
มันก็เลยตอบโจทย์ตัวเองก็เลยเอามาปลูกลองดู
อืม อืม
พอปลูกเสร็จปุ๊บก็เลยเฮ้ยในละแวกนี้ยังไม่มีฟาร์มหญ้าเลย
อืม
เราลองทำขายดีไหม เพราะว่ามีพื้นฐานเกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ซึ่งพี่จอนทำเรื่องเสื้อผ้า
เสื้อผ้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าออนไลน์
แล้วเราก็มองว่าตัวการเก็บผลผลิต
ครับ
แล้วก็การจัดส่งไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก
ใช่ครับ
ซึ่ง ก็ไม่ใช่ยุ่งยากจริงๆใช่ไหม
ใช่ไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าเวลาขนส่งมาเขาก็มารับที่นี่เลยผมไม่ได้ออกไปส่งข้างนอกอืม
โอเค ทีนี้ก่อนจะไปดูว่าพี่จอนปลูกยังไงแล้วเราก็จะได้นำไปปลูกด้วยนะครับทีนี้ถามพี่จอนว่าคุณสมบัติอย่างหนึ่งของหญ้าสนามที่เราอยากได้ก
อือ็ฮึ
คือมันจะต้องทนต่อการเหยียบย่ำอะพี่
เหยียบย่ำใช่
เจ้าหญ้าไทเปเป็นไงบ้าง
อืมทนมากครับทนหมายความว่าถ้าเทียบกับหญ้ามาเลที่มันแบบสภาพใกล้เคียงกันเนาะก็จะทนกว่าหญ้ามาเลเพราะว่า
อืม ครับ อืม อืม
มันปกคลุมใบหนา
อืม ครับ
ใบแน่น
อืม
เวลาเหยียบย่ำก็ไม่ค่อยตายครับไม่ตายอ่า
อืม แล้วว่าที่ว่าไม่ต้องตัดเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่จอนใช้ให้เมียตัดหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ต้องตัดหมายความว่าเวลามันเจริญเติบโตมันจะแผ่ออกข้างครับมันจะไม่ขึ้นสูง
อ่า อ่า อ่า
มันก็เลย
จะไปในแนวราบ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะว่าแปลงนี้ที่ผมเหยียบอยู่นี่
อ่า
อายุกี่เดือนครับพี่จอนครับ
ปลูกแล้ว3 เดือนครับแปลงนี้สามเดือน
3 เดือนเราก็จะเห็นเริ่มเนาะ
อ่าครับ
ไอ้วิธีการปลูกแบบนี้ก็คือ plugging เนาะคือไปแปะหรือปักวางลงไปเลย
ใช่ครับโดย
แล้วเขาก็จะเดินขนานไปเนาะแต่สังเกตอย่างหนึ่งอย่างที่พี่จอนบอกเลยก็คือเขาจะไม่ชันขึ้น
อ่าใช่ ไม่ขึ้นสูงใช่
แต่เขาจะไปข้างๆแล้วการปลูกเนี่ยในบ้านเรือนนะครับจำเป็นต้องมาคอยกางร่มแบบนี้ไหมครับพี่จอนครับ
ครับ อ๋อไม่จำเป็นครับถ้าปลูกในที่กลางแจ้งมีแดดครับมันก็จะเจริญเติบโตได้เหมือนกันแค่มันจะใบสั้นแล้วก็ใบเหลืองหน่อย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่ามันไม่สวยแต่ถ้าปลูกในที่ร่มลำไรอันเนี้ยมันจะเริ่มใบเขียวใบยาว
ครับ ครับ
ใบจะแน่นหน่อย
เพราะฉะนั้นจะเหมาะมากๆกับท่านที่อยู่บ้านจัดสรร
ใช่
ที่60วา70วา100 วา
อืมครับ
เพราะว่าจะโดนแสงไม่ทั่วถึงทั้งวัน
ใช่ใช่
เนาะจะมีบางส่วนเนาะ
ครับ
เช่นปลูกหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเนี่ยก็จะได้รับแสงช่วงเช้า
ใช่
บ่ายคล้อยหน่อยไม่ได้ไอ้แบบนี้ปลูกได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
แล้วเด็กๆสามารถจะออกมาใช้ชีวิตเล่นได้เลย
เดินวิ่งได้เลยใช่นั่ง
ทนไม่แบบออกมาทุกวันเตะลูกบอลอย่างนี้ทำให้ล้มหายตายไปไม่มี
ไม่มี
ทนทานต่อการ
อ่าครับ
เหยียบย่ำแล้วถ้าว่าไม่ตัดเนี่ย ไม่ตัดเลยหรือควรจะตัดบ้างครับพี่จอนถ้าสักเดือนนึงควรตัดไหม
อืมไม่ตัดเลยครับ
ไม่ต้องตัดเลย
ไม่ตัดเลย
ว้าว
เพราะว่าผมมีตัวอย่างที่ปลูกแล้วหนึ่งปีหนึ่งปีมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ ไม่ตัดเลย
ไม่ตัดเลย
เอาวันนี้ คลิปนี้ทำให้หลายท่านที่ขายเครื่องตัดหญ้าร้องไห้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่า
<laughs>
ไม่ต้องตัดหญ้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วการปลูกการดูแลมันยุ่งยากไหม
ถ้าดูแลก็คือถ้าอยากให้สวยก็รดน้ำวันละครั้ง
อืม
อ่าได้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งก็ได้แบบ
ครับใส่ปุ๋ยอะไรดีพี่
ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับแต่ว่าปุ๋ยคอกจะดีกว่า
ครับ
อืมเพราะว่าปุ๋ยเคมีใช่โรยโรยโรยหวาน
ก็โรยๆหวานๆเลย ครับ ก็สามารถที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้แล้วแต่น้ำต้องถึง
ใช่ น้ำต้องถึงครับแต่ว่าช่วงแรกนี่คือน้ำต้องถึงเลยช่วงที่เริ่มปลูกใหม่ประมาณ
ช่วงที่เริ่มปลูกเนาะ
7 วันครับ7 วัน
ถ้าทำการปลูกวันนี้ผมซื้อ หญ้าจากสวนพี่จอนไป
อืม ครับ
ฟาร์มหญ้าไทเปมหาสารคามเนี่ยซื้อไปเสร็จปุ๊บแกะกล่องออกปั๊บ
ครับ
ผมต้องทำยังไงบูชาก่อนไหม
อ๋อ
ไม่ต้องนะ
แกะกล่องออกปั๊บเนี่ยเราก็ใช้น้ำพรมฉีดหน่อยให้มันแบบให้มันคลายความร้อนที่มันอยู่ในกล่องอะนะในถุงคลายความร้อนออกแต่ถ้ายังไม่สะดวกปลูกเลยเราก็เอาแบบคล้ายๆกับ
อ่า อ๋อ อ่า ครับ ครับ
วางไว้ในกะละมังที่มันมีน้ำปิ่นๆให้มันท่วมรากนิดนึง
อ๋อ
ไม่ต้องท่วมใบนะครับ <laughs> ใช่
ครับชดเชยความชื้นที่เขาสูญเสียไป
ครับ
หนึ่งคือพรมเปิดกล่องออกมาพรมก็ได้แล้วก็เราจะไปปลูก
ใช่ครับ อ่า ใช่
แต่ถ้าทิ้งไว้สักวันสองวัน
ไม่เป็นไรก็ใส่
ก็ แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้ให้ท่วมเฉพาะรากอ่า
ท่วมเฉพาะรากนะห้าม
ครับ ห้ามท่วมใบ
ท่วม <laughs> ตาย
อ่าครับ ตายใบเหลืองตาย
ครับ ทีนี้ ได้จากของพี่จอนมาแล้วผมพรมน้ำแล้วให้เขาสดชื่นขึ้นมา
ครับ ครับ
ดินผมต้องเตรียมอะไรบ้างพี่จอน
ดินตามจริงแล้วถ้ามีพวกวัชพืชออกก็ควรเอาวัชพืชออกให้หมดก่อน เพราะว่าเวลาปลูกเราจะปลูกห่างกันเป็นกอห่างกันคืบหนึ่งนะครับแต่ละกอ
อืม ครับ คืบหนึ่ง15 เซนโดยประมาณเนาะ
ใช่ครับครับ
นะครับ
แล้วก็ขุดหลุมให้คือจุดประสงค์คือให้รากมันฝังลงดินแค่นั้นเอง
อ่า พี่จอนแต่อย่างนี้บ้านแต่ละพื้นที่ก็จะมีดินดี
อืม
ดินแย่ต่างกันเนาะ
ครับ ใช่
สมมุติผมเป็นบ้านจัดสรรน่ะซึ่งโดยปกติก็จะถมด้วยดินลูกรังอ่ะ
ครับ
เป็นผมเปิดหน้าดินไว้แล้วปรับเรียบไว้แล้วเป็นดินลูกรังอย่างเงี้ยปลูกได้เลยไหม
ครับ ปลูกได้เลยครับคือปลูกได้ทุกสภาพดินยกเว้นดินเค็มดินเปรี้ยว
อ่า อ๋อ
มันจะไม่เกิด
จะไม่เกิดใช่ไหม
ใช่มันจะตาย
แล้วต้องทำแบบหญ้านวลน้อยไหมประเภทที่ต้องเอาทรายขี้เป็ดมาลงปรับสนามไม่เลย
อ๋อไม่จำเป็นครับ ถ้าเราแบบง่ายๆก็คือปลูกได้เลยแต่ถ้าอยากแบบ
ถ้าไม่ต้องพิถีพิถัน
ใช่ไม่พิถีพิถันปลูกได้เลยไม่เป็นไร
อืม แต่ถ้าพิถีพิถันอยากให้สนามเรียบหน่อยเอาทรายขี้เป็ด
ใช่เอาทรายใช่ครับ
ลงก่อนเนาะแล้วก็ต้องเอาปุ๋ยคอก
ใช่
โรยๆๆไปก่อนเนาะ
อ่าครับ
ก็ถ้าได้แบบนี้จะดี
จะดี
แต่ถ้าแบบไม่ต้องพิถีพิถันก็ได้อย่างที่พี่จอนว่าก็คือ
ใช่ปลูกได้เลย
ปรับสนามเรียบปั๊บ
ครับ
ขุดหลุม
ขุดหลุมแล้วก็รากฝังแค่นั้นเองครับ
แล้วก็กลบดิน
ครับ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายง่ายครับ
<laughs> แต่ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะมันจะต้องดูแลปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องถ้า
<laughs> ใช่
แรกๆถ้าเราปลูกในพื้นที่กลางแดดก็ควรจะต้อง
ครับ รดน้ำหน่อย
รดน้ำด้วยแล้วก็ต้องถ้าพรางแสงได้ด้วยดีไหม
ใช่ ก็ดีครับดีได้
ก็ดีเลยเนาะจะทำให้อัตราการรอดสูง
มัน ครับ
รดน้ำต้องเช้ารดบ่ายรดกลางวันรดเย็นรดอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อืม
ช่วงแรก
ช่วงแรกถ้าวันสองวันแรกอยากให้เช้าเที่ยงเย็นขึ้นอยู่กับว่าแดดมันแรงขนาดไหนแต่ถ้าช่วงนี้ช่วงฝนก็วันละครั้งได้ไม่เป็นไร
ที่มันจะได้ปลูกพื้นที่เร็ว อืม อ่าโอเค
เพราะว่าแดดไม่แรงมันจะมีฝนช่วยอยู่
ครับ อืมผมเชื่อว่าการปลูกแต่ละคนช่ำชองไม่เหมือนกันอ่ะพี่จอน
อืม
ถ้าติดขัดในเรื่องการปลูกให้ไปดูที่ TikTok ได้ไหมมีสาธิตวิธีการปลูก
ได้ได้มีวิดีโอที่ลงไว้วิธีการปลูกด้วยอ่า
ไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
ผมว่าง่าย
ครับ
มากๆดูจากพี่จอนทำมาดูของจริงนี่โอ้ง่ายมากๆเลยเนาะ แล้วนอกจากการปลูกไปเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาติดแล้วครับพี่จอนสมมติว่าวันนี้เราปลูกไปวันที่1แล้วอีกสักกี่วันเราจะรู้ว่าเขาติด
ครับ คือถ้ามันติดใบมันจะเขียวแล้วก็มันจะเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา อันนี้คือเริ่มใช่ใช่ยอดใหม่ขึ้นมา
เริ่มเห็นยอดใหม่ นี่แสดงว่าติดแล้ว
ครับแต่ว่าถ้าปลูกไปแล้วใบเก่ามันเริ่มเหี่ยวแห้งไปไม่ตกใจนะครับมันยังไม่ตายแค่มันจะผลัดใบแล้วก็รอใบใหม่ขึ้นมาแทน
แล้วก็เริ่ม ครับ จากประสบการณ์ที่พี่จอนขายมา
ครับ
ไม่เคยมีลูกค้ารายไหนเคลม
ไม่เคย
เพราะว่ามันรอดอยู่แล้ว
ใช่มันรอดอยู่แล้ว
ทนทานต่อการขนส่งด้วย
มีแค่ส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับตีกลับมาเราก็เอาไอ้ที่ตีกลับมามาปลูกต่อได้
โอ้ ปลูกต่อ
ใช่
วันนี้มือเย็นพาทุกท่านมาดูสวนมาดูไร่ของพี่จอนนะ สร้างความมั่นใจได้เลยว่าอันนี้เป็นไร่ตัวจริงแล้วก็ให้เคล็ดลับในการปลูก ดูแลซึ่งไม่ยุ่งยากแต่ประการใด
อืม
หากท่านปลูกหญ้านวลน้อยอยู่หญ้านวลจันทร์อยู่ในบ้านของท่าน
อืม
แล้วท่าน ไม่อยากตัดหญ้า พี่จอนแนะนำว่า
ควรจะเป็นหญ้าไทเป
ลอกออก
อ่าครับ <laughs> ใช่ครับ
นะต้องลอกออกก่อนนะ สำคัญนะต้องลอกออกหน้าดินลึกประมาณสัก10 เซน
ลอกออกแค่ให้รากหญ้าตัวเก่าออก
ของเดิมออกเนาะแล้วก็ปลูกไทเปลงไป
ของเดิม ได้
ท่านจะหมดปัญหากับการ วันเราจะเรียกวันหยุดของเราคืนมาที่ต้องตัดหญ้า
<laughs> ใช่
เนาะแล้วก็เดินบนหญ้าไทเปนะครับ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสนใจ ไม่จำเป็นต้องซื้อพี่จอนอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าท่านสะดวกใจที่จะซื้อกับพี่จอนก็ไปที่ TikTok
ชอบ
ฟาร์มหญ้าไทเป
ครับ
มหาสารคามด้วยนะครับ search ดูเลยเจอเลยแล้วก็ไปที่ Shopee ชื่อ
Shopee ณภาช็อปฟาร์ม
นภาช็อปฟาร์มนะไม่เหมือนกัน
ลาซาด้าก็เหมือนกัน
ครับผม
ณภาช็อปฟาร์ม
พี่จอนมีเบอร์โทรที่สามารถติดต่อให้หรือให้ไว้ได้ไหมครับ
ได้ครับ 083 3388 733ครับ
หรือถ้าท่านอยู่ละแวกนี้ขอนแก่นมหาสารคาม นู่นนี่นั่นอยากมาดูวิธีการปลูกกับพี่จอนก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ
ครับ
search คำว่าฟาร์มหญ้าไทเปมหาสารคาม
มหาสารคามอืม
ทางงอกแงกงอกแงกมาหน่อยแต่ถึงแน่นอนไม่หลงครับผมหมุด
อืม
ปักแม่นอยู่ครับ หลังจากที่ได้ฟังพี่จอนไปแล้วหลายๆท่านคงสงสัยเลยครับว่าเจ้าหญ้าไทเปตกลงแล้วเขามาจากไทเปจริงหรือเปล่าทั้งนี้ถิ่นกำเนิดของเจ้าหญ้าไทเปต้นทางเลยก็คืออเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ไล่มาตั้งแต่บริเวณเม็กซิโกไปจรดบราซิลเลยครับที่บอกว่าเป็นต้นทางก็เพราะว่าเจ้าหญ้าไทเปนั้น เป็นต้นไม้ที่มีการคัดเลือกแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์กันมาเรื่อยๆโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Axonopus compressus cultivar โดยชื่อวิทยาศาสตร์นี้ก็สามารถจะบ่งบอกคุณลักษณะที่สำคัญ ของเจ้าหญ้าไทเปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อสกุล Axonopus ก่อนแสดงถึงสันฐานสำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้จะมีช่อดอกออกเป็นซี่ๆเป็นช่อดอกรวมซึ่งเจ้าหญ้าไทเปก็มีคุณลักษณะของดอกในทำนองนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ compressus ก็มีความหมายว่าแบนไปด้านข้างหรือกดเข้าไว้ด้วยกัน นั้นแสดงถึงสันฐานที่สำคัญของการเจริญเติบโตของต้นไม้อย่างหญ้าไทเปเลยนะครับว่าจะมีการแตกหรือแผ่กว้างออกไปทางด้านข้างอย่างที่พี่จรได้อธิบายไปข้างต้นเลยสำหรับเรื่องสุดท้ายที่เราควรจะรู้จักว่าเขาเป็น cultivar ก็คือเป็นพืชที่มีการคัดเลือกแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆจากลักษณะเด่นที่เราเห็นก็คือว่าเลือกเจ้าต้นเตี้ยแล้วก็มีการแผ่กว้างออกไปด้านข้าง คัดเลือกมาเป็นเช่นนี้แหละครับก็จึงทำให้เราได้สายพันธุ์ของหญ้าไทเปที่มีคุณลักษณะแบนแล้วก็แผ่กว้างออกไปด้านข้างทนทานต่อการเหยียบย่ำทั้งนี้สำหรับคำว่าหญ้าไทเปมาจากไทเปหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้2ทางทางแรกก็คือเป็นการตั้งชื่อหญ้าไทเปนั้น ตามถิ่นที่มาครั้งแรกที่นำเข้ามาปลูกในบ้านเราก็จึงได้ชื่อว่าหญ้าไทเปนอกจากนี้แล้วก็อาจจะเป็นการตั้งชื่อเพื่อเรียกร้องหรือกระตุ้นความสนใจจาก ผู้ที่สนใจในการปลูกต้นไม้ว่าต้นไม้ต้นนี้นำเข้ามาจากไต้หวันเลยนะครับข้อเด่นของเจ้าหญ้าไทเปนอกจากจะเป็นต้นไม้ที่มีความสูงในการเจริญเติบโตไม่มากนัก เราเห็นเขามีการแตกแผ่กว้างออกไปด้านข้างทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขามีส่วนในการขยายพันธุ์ที่เป็นไหลหรือเป็นโซลอนที่เลื้อยทอดขนานไปตามผิวดินแล้วเจ้าลำต้นใต้ดินนี้ก็เมื่อโผล่พ้นดินในช่วงใดก็จะมีการแตกเป็นหน่อใหม่หรือยอดใหม่บริเวณณจุดนั้นจึงทำให้ในการปลูกที่เราเห็นพี่จอนแนะนำให้เราปลูกคือการปลูกแบบ plugging หรือปลูกเป็นจุดๆแล้วก็ทำให้เขาสามารถจะเชื่อมโยงถึงกันในอนาคตแบบนี้เป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถจะได้หญ้าไทเปที่เป็นสนามแล้วก็ฟูแน่น แล้วที่สำคัญก็คือลำต้นไม่เบียดมากกันเกินไปนั่นเอง เราจะเห็นการสานไปสานมาของสโตลอนหรือไหลตรงนี้ที่ทำให้สนามดูเขียวขจีแล้วก็ทนทานต่อการเหยียบย่ำตามธรรมชาติของหญ้าไทเปได้นั่นเองทิ้งท้ายกันไว้สำหรับการปลูกเลี้ยงหญ้าไทเปนะครับอย่างแรกก็คืออย่างที่พี่จอนบอกไปเลยว่าความต้องการแสงของเขาสามารถจะปลูกได้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดเต็มวันไปจรด พื้นที่ที่รับแสงโดยอ้อมหรือเป็นแสงแบบร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็สามารถจะปลูกหญ้าไทเปได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามถ้าหากพื้นที่นั้นร่มมากๆมือเย็นไม่แนะนำเลยนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าการเจริญเติบโตจะช้าลงใบบางลงแล้วเราจะเห็น ลักษณะอาการยืดของหญ้าไทเปแบบนี้ เป็นลักษณะที่ไม่สวยงามเลยแสดงว่าแสงน้อยเกินไปนะครับ
Okay.
นอกจากนี้แล้วเรื่องของความต้องการน้ำ ในช่วงฤดูฝนเขาสามารถจะผ่านพ้นมาได้ดีมากๆเลย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้น้ำมากไม่กลัว แต่ช่วงฤดูแล้งถ้าเป็นไปได้พยายามพรมน้ำให้สนามหญ้าของเราเขียวขจีไว้นะครับ เพราะว่าเจ้าหญ้าไทเปต้องการน้ำมากพอสมควรนั่นเอง ฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงนี้ พรมน้ำบ่อยๆ เป็นดีที่สุดนะครับ หากท่านครอบครองสนามหญ้าเดิมอยู่ แล้วก็รวมไปถึงต้องการมีสนามหญ้าที่ทนทานต่อการเหยียบย่ำดูแลรักษาง่าย รวมไปถึงต้องการการตัดแต่งการดูแลรักษา น้อยลงกว่าหญ้าอื่นๆ เจ้าหญ้าไทเปเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ แล้วก็เราเดินทางไกลมาหาพี่จอนได้ ก็เพราะการสนับสนุนของแอปพลายเกมประเทศไทยนะครับ ในตอนนี้ผมแล้วก็พี่จอนจากฟาร์มหญ้าไทเปขออนุญาตลาไปก่อนครับพี่จอนครับบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบาย